พูดถึงรายละเอียดของการมาเดินแฟชั่นโชว์ในวันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับสวัสดีครับอ่าผมก้องภูกิจนะครับอ่าผู้จัดงานนะครับ Bangkok Fashion Show สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะครับผมก็เราก็ให้เด็กๆได้ร่วมอ่าแสดงศักยภาพนะครับ แล้วก็แบรนด์ไทยนะครับที่จะให้อ่าทุกๆแบรนด์เนี่ยมาโชว์ศักยภาพของตัวเองนะครับ ปีนี้มีทั้งหมด สิบห้า แบรนด์ จริงๆแล้วจะมีจากต่างประเทศแต่ต่างประเทศเข้ามาไม่ได้เนอะเรื่องเรื่องโควิดนะครับ แล้วก็เอ่อค่อนข้างเด็กๆค่อนข้างแบบเก่งกันทุกคนเลยทุกแบรนด์เลยจริงๆครับผม
ค่ะ
อ่ะอย่างตัวน้องวันนี้ก็มาร่วมเต้นด้วยวันนี้มีโชว์เต้น
ใช่ น้องเป็นพิธีกร
ใช่
เป็นพิธีกร
ด้วย
ค่ะ
ด้วย
โชว์อ่า
ค่ะก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน Aricio ของพี่ก้องนะคะ ก็จริงๆ หนูอะทำงานกับพี่ก้องมาตั้งนานแล้วค่ะ ก็คือถ่ายแบบกับพี่ก้องแล้วพี่ก้องเป็นคนที่แบบ friendly มากเป็นกันเองมากทำงานแล้ว comfortable มากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากมาร่วมมาช่วยพี่ก้องด้วย
อย่างวันนี้ก็อย่างเมื่อกี้ก็เพิ่งเต้นไปอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ได้แบบเต้นได้สวยได้แบบเซ็กซี่มากซ้อมนานไหมคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ก็ซ้อมนานอยู่ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อืม
อ่ามาฝั่งนี้
อ่ะอ่ะอ่ะฟังนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาร่วมงานในครั้งนี้
อันนี้
อ่าสวัสดีครับเอ่อผมชื่อซยอนครับเป็นนายแบบครับ
อ่ะ
อ่าช่วงนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยมีงานแต่รู้สึก ที่ได้โอกาสรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้โอกาสแบบนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อันนี้ปกติเขาอยู่ที่เกาหลีหรือเขาอยู่ที่เมืองไทย
เขาอยู่เมืองไทยครับเขาเป็นนายแบบ
เมืองไทย
ครับ
เดี๋ยวพูดถึงคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ของงานที่โชว์ในวันนี้หน่อยได้ไหมคะ
จริงๆมีหลายคอนเซปต์มากนะครับ มีแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนของเราเองอ่ะส่วน Aritzio เนี่ยจะเป็นงานตอนเย็นนะครับ โดยจะมีศิลปินคือทาทายัง แล้วก็น้องเกรซการก้าวมาเป็นอ่ามาเดิน
ค่ะ
finale ให้นะครับผม แล้วก็อ่าจะเป็นในเรื่องของคอนเซปต์ Luxury นะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าหลายอย่างมาก หลายอย่างมากเนอะแล้วก็จะมีการกุศลเข้ามาด้วยครับผม
ค่ะ ความสำเร็จในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่า เกินคาดครับ ไม่คิดว่าน้องๆจะมาได้ได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราก็กลัวว่าโควิดเนาะว่ามันจะมีผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกตั้งใจจะไม่ได้จัด แต่กระแสเรียกร้องเนี่ยคือนั้นคือเป็นงานที่คิดว่าใหญ่ที่สุดของเด็กนะครับ แล้วก็ทิ้งเอ่อส่งท้ายปีครับผม
ค่ะ ที่จะเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
จัดครั้งที่สามแล้วครับ
ค่ะ
อา
ซึ่งพอเราเห็นความสำเร็จปีนี้ ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อปี คือจองคือปีหน้านี้จองเต็มแล้วครับจองเต็มแล้วครับ
เอาเหรอคะปีหน้านะ
ใช่ครับผม
ก็ต้องมีคอนเซ็ปต์ที่วางให้ดูอลังการมากกว่าเดิม
ใช่ๆจริงๆแล้วเราไปต่างประเทศตลอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือแบบไม่สามารถไปได้จริงๆครับผมก็เลยต้องต้องเน้นคนเด็กไทยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างความเห็นความสามารถของน้องอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะคะที่แบบ
โอ้เก่งมากเกิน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 สิ่งที่คิดเอาไว้แล้วแบบเก่งทุกด้านจริงๆคือน้องเขาฝึกซ้อมแบบ ยันดึกจริงๆทุกวันเลยครับอืมเพื่องานนี้ครับ
ค่ะ ส่วนตัวยังเรียนอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเรียนอยู่ค่ะ
แล้วเราแบ่งเวลาเรียนกับการทำกิจกรรมพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ แบ่งเวลาเราก็เหมือนจริงๆเราก็เอาเรียนเป็นหลักค่ะเรียนแบบสำคัญที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเต้นกับร้องเพลงก็เวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบจริงๆแทนที่จะไปเอาเวลาของสละเวลาดูหนังหนูเวลาเล่นเกมหนูมาซ้อมอะไรพวกนี้แทนค่ะ
เห็นว่าแบบก็เราก็เข้ารายการด้วย My Idol ของช่องสาม
ใช่ค่ะเข้ารายการ Idol Paradise ค่ะ จี ไอ สองศูนย์สี่ห้าค่ะ
อ่าอืมเป็นยังไงบ้างคะมันมันมันเห็นว่ามันต้องไปแบบฝ่าฟันเยอะมากกว่าจะได้เข้าอะไรเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดี
ใช่ ค่ะ คือจริงๆมีคนเก่งๆเข้ามาร่วมรายการเราเยอะมากๆ แล้วหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็จะพยายามเข้าไปถึงรอบสุดท้ายเลยค่ะ
อืมโอเค
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอ insert ก่อนนะคะ นี่ก็ของภาคไทย